เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะนี่กดตรงนี้ จะได้รู้เวลามีคลิปใหม่มา แล้วก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครสมาชิกก็กดตรงนี้ โดยที่ทุกวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีคลิปพิเศษสำหรับสมาชิกเป็นการตอบแทนสมาชิกพร้อมจะไปดูการ์ตูนกาวกันหรือยัง นักเรียนยินดีต้อนรับสู่วันเปิดเทอมวันแรกหวังว่าทุกคนคงสบายดีนะในช่วงวันปิดเทอมที่ผ่านมา
ครับผมสบายดีครับคุณครูเป็ด
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะคุณครู
นั่งลงได้
ก็ไม่มีใครยืนสักคนนะ เอ๊ะทำไมวันนี้ห้องเราคนน้อยจัง
วันเปิดเทอมวันแรกก็อย่างนี้แหละ มากันไม่ครบคนหรอก บางคนยังขี้เกียจอยู่เลย นอนอยู่บ้านก่อน
ใช่ๆแล้วก็รู้ด้วยว่าวันแรกเนี่ยครูเขาก็ยังไม่สอนอะไรมากหรอกปล่อยแบบว่าเล่นกันได้ก่อนเพราะงั้นก็มีแต่พวกเรานี่แหละที่มาก็เหมือนมาเล่นกันนั่นแหละ
วันนี้วันว่างว่างมากว่างขนาดที่ว่าไอ้เป็ดเองไปนั่งบนโต๊ะของครูโย่ได้เลย
กลัวทำไมครูโย่งก็น่าจะขี้เกียจยังมาไม่ถึงหรอก ครูเย่ง
โยงครับโยง โอ้โห อะไรเนี่ยเป็ด ไปเลยไปนั่งที่ของเธอเลยไปชูเฮ้ยชูชู
โอ้ไล่งี้เลยเหรอ
ยังไม่ไปอีกเดี๋ยวเอาน้ำสาดเลยจะมาขโมยกินไก่เหรอ
คนนะไม่ใช่ตัวเงินตัวทอง
ดีมากนักเรียนที่เคารพรัก เอาล่ะวันนี้ก็เป็นวันเปิดเทอมวันแรกนะโอ้โหเมื่อคืนครูก็นอนสะดึกเลยดูหนังครอกฟรี
โอ้โหอดนอนจริงด้วยมีการแสดงประกอบ
ครูโย่งนี่มันห้องเรียนไม่ใช่ที่นอนตื่นเดี๋ยวนี้เลยครับ
งาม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 
อ้าวครูใหญ่มา
เคารพครูใหญ่ครับสวัสดีครับ ไหนว่าครูใหญ่นี่พวกเธอกล้าหลอกครูเหรอ
กล้าครับพวกเรากล้า
ดีเป็นเด็กต้องมีความกล้าถูกต้องแล้วครอกฟรี
ครูใหญ่มา
เคารพครูใหญ่ครับผมไม่ได้หลับผมเข้าเฝ้าพระอินทร์ ไหนอีกล่ะครูใหญ่
โอ้ยครูโยงผมว่าไม่ไหวก็ไปนอนเถอะ
นั่นแหละที่ครูต้องการโอ้โหเด็กชายเป็ดน่ารักมากเดี๋ยวครูให้เกรด4
เอ้ยครูโย่งให้ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ ให้วิชาอะไรคะ
วิชาอะไรก็ได้ที่ไม่มีในโรงเรียนนี้
เพื่อ
ที่ง่วงนี่ถือว่าเป็นความผิดของครูเองเอางี้ละกันพวกเรามาหากิจกรรมอะไรแก้ง่วงกันดีกว่า
กิจกรรมแก้ง่วงอย่างเช่นอะไรล่ะครูโย่ง
นั่นน่ะสิมันจะมีอะไรที่แก้ง่วงได้ครับ
เอากิจกรรมแก้ง่วงเยอะแยะเอาเป็นว่าพวกเธอเล่นอะไรกันล่ะเดี๋ยววันนี้ครูจะเล่นด้วยเพราะว่าวันนี้ครูไม่ได้เตรียมการเรียนการสอนอะไรมาเลยวันนี้จะเล่นด้วยทั้งวัน
ว้าว ครูโย่งจะเล่นด้วย เฮ้ย เล่นอะไรกันดี
บอกมาเลยอย่าคิดนานนะครอกฟรี
เฮ้ยพวกเราเล่นอะไรกันดีอะครูโย่งจะเล่นด้วยนี่เป็นโอกาสทองแล้ว
เอ๊ะแล้วมันจะสนุกเหรอเนี่ยให้ครูโย่งมาเล่นด้วย
ไม่เป็นไรลองเล่นดูก่อนถ้าไม่สนุกค่อยไล่ครูโย่งออกไป
โอ้โหพูดงี้เลยเหรอแว่นครูโย่งได้ยินไหม
ครอกฟรี
ไม่ได้ยินสบายใจได้ไหนๆเสนอสิ
ส้มเสนอก่อนเลย โหแล้วจะเสนออะไรปกติเราก็ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะเราอ่านหนังสือกันอย่างเดียว งั้นมาเล่นอ่านหนังสือกันดีไหม
ไม่น่าถามเลยเล่นอ่านหนังสือคนเดียวเหอะส้มเปิ้ลว่าไงเปิ้ล
เราว่า เล่นพ่อแม่ลูกกันเถอะ
โหเล่นพ่อแม่ลูกอุตส่าห์ออกมาจากบ้านแล้วยังจะให้บรรยากาศมาอยู่บ้านอีกเหรอ
เปิ้ลถ้าเธออยากเล่นแบบนี้นะกลับบ้านไปเลยไปไม่ต้องเล่นหรอกนั่นแหละพ่อแม่ลูกของแท้
ไม่เหมือนกันคราวนี้เราเป็นแม่เอง
แล้วใครเป็นพ่อ
ก็เราไงเราก็เป็นพ่อด้วย
เป็นไส้เดือนหรือไงมีสองเพศในตัวเดียว
ใช่ส่วนพวกเธอทั้งสองคนนะก็คือลูกไส้เดือน
งามไส้ตกต่ำมากพวกเราโอ้ยไม่เอาของเปิ้ลไหนคราวนี้ตาข้าเสนอเรามาเล่นต่อสู้กันดีกว่าเล่นต่อยกัน
สุดยอดน่าสนน่าสน
โหเล่นต่อยกันไม่เอาอะกลัวเจ็บก็อย่าต่อยกันแรงสิเดี๋ยวเราจะเป็นกรรมการแล้วก็พวกเธอต่อยกันนะ
อะไรเนี่ยเป็นคนเสนอเองแท้ๆเอาตัวรอดเฉยเป็นกรรมการแล้วให้คนอื่นต่อยกัน
ดูคนอื่นต่อยกันหนุกดีแต่ถ้าเข้าไปต่อยเองไม่หนุก
พอเลยแว่นไม่ผ่านเอาแบบที่ว่ามาเล่นด้วยกันได้ทุกคนสิไม่ต้องมีกรรมการอีกอย่างถ้าเล่นต่อยกันแล้วให้ครูโย่งเล่นด้วยนะพวกเราไม่ตายกันหมดเหรอ
ให้ครูโย่งรับบทเป็นกระสอบทราย
ครอกฟรี
นั่นไงนั่นไงครูโย่งบอกตกลง
คิดไปเองละ เฮ้ยรู้แล้วว่าจะเล่นอะไรเล่นได้ทุกคนแน่
เฮ้ยเอาให้มันดีๆนะเป็ด
ๆใช่แล้วเนี่ยแหละดีมากเหมาะกับทุกคนในตอนนี้เลย
เฮ้ยนี่มันอะไรวะเนี่ยมีศพมาตุยเกลื่อนหน้าร้านข้าเลย มันเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเยอะแยะให้เพียบเต็มไปหมดควรจะโทรเรียกตำรวจมาไหมเฮ้ยถ้าเกิดว่าโทรเรียกตำรวจแล้วตำรวจจับเราล่ะข้อหาที่วันนี้ทำให้ลูกค้าตุยเยอะเป็นพิเศษโอ้ยทำไงดีทำไงดีแล้วในร้านก็ยังมีลูกค้าอยู่ซะด้วยสิถ้าลูกค้ากินเสร็จออกมาเห็นสภาพตอนนี้งามไส้ เป็ดเฮ้ยเป็ดเธอเป็นไงบ้างเธอต้องไม่ตุยนะเป็ด
เย้ชโย
เฮ้ยอ้าวอะไรเนี่ยมันคืออะไรอ้าวเป็ดเธอไม่ได้เป็นอะไรหรอกเหรอ
ไม่ได้เป็นอะไรครับลุงขาวตอนนี้เรากำลังเล่นแกล้งตายกันอยู่
เล่นแกล้งตายโอ้โหไม่มีอะไรจะเล่นกันแล้วหรือไงและดันมาเล่นหน้าร้านข้าซะด้วยนะทำไมไม่ไปเล่นที่อื่น
ที่นี่แหละลุงขาวเหมาะสมที่สุดแล้ว
หมายความว่ายังไงอธิบายให้ลุงฟังสิ
คือการเล่นแกล้งตายเนี่ยครับพวกเราต้องมาแกล้งตายพร้อมๆกันและถ้าเกิดมีคนคิดว่าพวกเราตายจริงๆน่ะทักใครก่อนคนนั้นชนะ
เดี๋ยวนี้เด็กป.4 เขาเล่นกันอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วลุงขาวขอบคุณลุงขาวมากเลยที่ทักผมก่อน
ก็เธอเล่นมานอนอยู่แถวๆหน้าประตู
ใช่ซะที่ไหนล่ะครูโย่งหรอกที่นอนอยู่แถวๆหน้าประตูแต่ลุงขาวไม่ยอมทักครูโย่งก่อน
ไอ้ข่าวนะไอ้ข่าวแทนที่จะเป็นห่วงเพื่อนก่อนเลยต้องนอนแกล้งตุยต่อเลยเนี่ย
เโอ้โหการเล่นแบบนี้มันสนุกตรงไหนไหนบอกลุงหน่อย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมรอดแล้วผมเคลื่อนไหวได้แล้วโอ้ยหายเมื่อยส่วนคนอื่นก็ยังต้องนอนต่อไปจนกว่าจะมีคนมาทัก
อ้าวงั้นเดี๋ยวลุงไปทักคนที่เหลือได้ปะ
ไม่ได้ลุงขาวรู้แล้วว่าทุกคนนอนเฉยๆถ้าแบบว่ามาถึงปุ๊บลุงขาวทักหลายๆคนในทีเดียวแบบนี้ได้แต่ว่าเนี่ยลุงขาวรู้แล้ว
อ้าวเป็นอย่างนั้นนี่เองนี่แปลว่าก็ต้องรอให้คนอื่นมาทักเหรอพวกนี้ถึงจะออกไปจากหน้าร้านลุงได้
เฮ้ยอะไรกันเนี่ยมีการฆาตกรรมหมู่เกิดขึ้นหยุดยกมือขึ้นไอ้ฆาตกรหนูเป็นไรไหม
นั่นไงตัวว่าแล้ว
เย่มีคนทักแล้วโอ้ยเมื่อยเฮ้ยอะไรเนี่ย ไอ้ฆาตกรโรคจิตวางยาให้เด็กตุยแล้วทำให้ฟื้นคุณถูกจับแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่เกี่ยวกับผมเด็กพวกนี้เขาเล่นกันเอง
เด็กเล่นกันเองโอ้ยตลกละเด็กป .4 จะมาเล่นแกล้งตุยกันได้ไงคะ
ก็ใช่ไงเด็กป .4 เล่นกันเอง
หุบปากใครจะไปเชื่อนี่คุณโกหกอะไรก็ให้มันเนียนๆหน่อยเด็กป .4 เนี่ยนะจะชวนกันเล่นแกล้งตุยแถมยังมาแกล้งตุยอยู่หน้าร้านอาหารอีก
ใช่เป็นแบบนั้นแหละ
ฟังไม่ขึ้น
อ้าว
ถ้างั้นสมมติว่าดิฉันเชื่อคุณแล้วทำไมถึงมีศพผู้ใหญ่นอนอยู่ด้วย
ก็เพราะว่าไอ้นี่มันก็เล่นกับเด็กด้วย
โอ้โหนี่คุณทำไมแถไปได้เรื่อยอย่างนี้โกหกอะไรได้แบบโง่มากหนูเป็นอิสระแล้วหนูไปก่อนนะ
เฮ้ยเปิ้ลทำไมพูดแบบนั้น
เป็นอิสระแล้ว เฮ้ยลืมไปต้องกรอกน้ำเข้าตู้เย็น
ไอ้เป็ด เฮ้ยคนที่เหลือลุกขึ้นมาได้แล้วเลิกเล่นได้แล้วเร็วๆข้าจะโดนจับแล้วเนี่ย
ค่อยๆเดินเข้ามาหาดิฉันช้าๆค่ะเดี๋ยวจะพาเข้าคุกอย่างนุ่มนวลรับรองว่าไม่ให้บอบช้ำจะพาไปสอบสวนอย่างดี
ผมไม่ใช่ฆาตกรหรือเปล่าโยงโยงลุกขึ้นมาดิ
เฮ้ยไม่ได้ถ้าเกิดไม่มีคนมาทักไม่งั้นก็แพ้ดิ
ยังจะห่วงเล่นอีก
เฮ้ยนานแล้วทำไมไม่มีใครมาทักสักทีหน้าร้านข่าวมันเงียบขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ยครูโยงผมปวดฉี่
เอาก็ไปฉี่สิแว่นจะมากลั้นทำไม
ผมไม่อยากแพ้
โอ้ยแว่นบ้าแล้วไปฉี่เลยไม่เป็นไรหรอก
ไม่เอาอันที่จริงถ้าเกิดว่านอนฉี่แตกอยู่ตรงนี้อาจจะดูเหมือนว่าตุยไปแล้วจริงๆก็ได้นะ
อย่านะแว่นเดี๋ยวมันไหลมาโดนหัวครู
ไม่เป็นไรครูโย่งครูโย่งก็จะได้ดูเหมือนว่าตุยไปแล้วจริงๆเหมือนกัน
ขอร้องละได้โปรดเถิด
ถือซะว่าเป็นการหมักผมครับ
ถ้าเธอทำนะครูจะให้เกรดศูนย์ทุกวิชา
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นส้มใครฆ่าส้มโอ้โหไปอยู่ป่าช้าแป๊บเดียวออกมาเจอแบบนี้เลยมันเกิดอะไรขึ้นกับหมู่บ้าน
เย่โอ้ยเมื่อยเมื่อยอยากจะพลิกตัวมาตั้งนานแล้ว
อะไร
เทพปีศาจพวกเราเล่นแกล้งตุยกันอยู่ค่ะ
ฮะเล่นแกล้งตุยคนอื่นๆก็ด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะถ้าเกิดว่ามีคนมาทักนะถึงจะขยับตัวได้
โอ้โหไอเราก็ใจหายหมดนึกว่าเป็นอะไรกันไปแล้วจริงๆ
โธ่เอ้ยส้มไม่น่ารีบเฉลยเลยน่าจะรอให้เทพปีศาจมาทักคนอื่นๆก่อน
หนูเป็นอิสระแล้วหนูกลับบ้านก่อนนะคะจะไปอ่านหนังสือโอ้ยปวดฉี่
โอ้โหโยไม่นึกเลยว่าจะเล่นอะไรอย่างนี้กับเขาด้วย
เป็นคนรักษาคำพูดเว้ยคุยอะไรกับเด็กไว้ก็ต้องทำ
อ๋องั้นเหรอเออดีดีดีทีนี้ก็รอให้มีคนมาทักใช่ไหมเนี่ย
ใช่ก็เป็นอย่างนี้แหละตอนนี้ก็เหลือแค่2คนใช่ไหมแว่นกับข้า
ใช่ใช่ใช่โอ้ยแว่นสู้ๆนะแว่น
โอ้ยโอ้ยผมปวดฉี่ระดับ9
แว่นยอมแพ้เธอ
โอ้โหน่าเป็นห่วงเป็นห่วงหัวแกนะโยม
ถ้าเป็นห่วงก็ไปเรียกใครก็ได้มาดูคนตายหน่อยเร็วจะได้มาทัก
ไม่เอาเดี๋ยวอยู่เป็นกำลังใจให้อย่างนี้แหละเฮ้ยอย่าให้สมจริงต้องเอาขี้หมามาวางใกล้ๆตัวมันจะได้แบบมีแมงวันตอมไง
ไม่ต้องการความเหมือนขนาดนั้น
เฮ้ย10 ปีครับดูสิ
โอ้โหเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นตรงนี้มีผู้เสียชีวิต2ราย
เย่มีคนมาเห็นแล้วโอ้ยมาทักผมทีมาทักผมที
พอดีเลยคนละคนโอ้ย10 ปีมาทักข้าทีเหอะ
ไม่ต้องตกใจไปพวกนี้มันแกล้งตาย
ไอเทพปีศาจเพื่อ
อ้าวเหรอเอาแกล้งกันหรอกเหรอโอ้ยตกใจหมดเกือบจะทักไปแล้วสิดีนะไม่หลงกลไปพลทหารเรากลับกันเถอะ
ครับผม10 ปีไปลาดตระเวนกันต่อ
ไอเทพปีศาจทำไมถึงทำแบบนี้
ไม่มีอะไรข้าก็แค่อยากจะนอนด้วยเฉยๆนอนแล้วนะครอกฟรี
ครูยง
ว่าไงแว่น
ห้าลง
<laughs>